ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนก็แล้วกันครับมื้อนี้ผมสิมาลงนะครับ แนวทางนะครับสำหรับความฝันของผมก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะผมฝันอ่าคืนวันพระที่ผ่านมานะครับ วันพระที่ผ่านมาเอ่อวันที่สิบวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดล่ะพี่น้องนะครับก็วันเดือนสำหรับเดือนพฤษภานะครับ ผมสิลงนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ความฝันนะครับอ่าออมสินบวกนะครับ รัฐบาลไทยนะพี่น้องเนาะอ่าออมสินบวกออมสินรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อออมสินรัฐบาลไทยประจำวันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ความฝันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขความฝันเนาะพี่น้องอ่าความฝันของผมเองนะพี่น้องเด้ออ่านะครับงวดเมื่อกี้ก็เข้าเลขฝันตรงๆเนาะพี่น้องแต่ว่าผมก็สรุปนะครับพี่น้องก็สิว่าหลายตัวมื้อนี้ผมสิมาลงนะครับความฝันที่ผมฝันได้เป็นตัวก็แล้วกันครับเกี่ยวกับรถมอไซค์นะพี่น้องเนาะฝันว่านะครับรถมอไซค์ยางแตกนะครับทะเบียนนะครับห้าหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อห้าหนึ่งหนึ่งครับอันนี้คือฝันแรกนะครับฝันที่สองนะครับได้กินตำกุ้งตำหยังโอ้ยหลายแห้งพี่น้องหลายคักหลายแน่นะพี่น้องเนาะฝันได้กินตำกุ้งตำปลาหมึกเนาะพี่น้องได้หลายคักตอนนั้นก็คือเสี่ยงเลขธูปเจ้าของเนาะพี่น้องเลขธูปเจ้าของเลขธูปนะครับผมก็ลงนะครับให้แล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ก็สิมาลงนะครับแนวทางนะครับความฝันของผมนะครับฝันแรกก็คือจั่งซั้นนะพี่น้องอ่าตามที่ผมลงให้นะครับเอาบัดนี้นะครับฝันที่สองเนาะพี่น้องเนาะฝันที่สองฝันฝันได้ฝันว่าบั้งไฟนะครับตกใส่เรือนเป็นรูโซโหนะครับอันนี้ก็อาจสิเป็นฝันบ่ดีแต่ว่าบางทีเพราะว่าอาจจะเพื่อจะฝันร้ายกลายเป็นดีนะครับก็คือบ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่ผมนะหกสิบเอ็ดนะครับหมู่สิบแปดนะพี่น้องเนาะอันนี้คือฝันว่าบั้งไฟหล่นก็คือบ่ได้เห็นมันหล่นดอกพี่น้องเห็นว่าหลังคาเป็นรูก็เลยไปท้วงไปทักนะพี่น้องเนาะบัดนี้ฝันอีกอันหนึ่งฝันกับยายนะพี่น้องว่าได้ไปกินนะครับบักยมเนาะพี่น้องบักยมนะครับไปสั่นอยู่บ้านพี่น้องนะครับก็เลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่นนะครับบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งเก้าเก้านะครับหมู่เจ็ดพี่น้อง หนึ่งเก้าเก้าหมู่เจ็ดนะครับ บัดนี้พศสำหรับพศพศป้าคนนั้นเนาะครับพศป้าคนนั้นนะครับก็สิสองห้าศูนย์สามพี่น้อง อายุเพิ่นว่าหกสิบสามปีเนาะครับเนาะก็คือฝันเกี่ยวกับป้านะครับคนนั้น อันนี้ก็ฝันบ้านเลขที่ฝันนะครับนี่ฝันหนึ่งฝันที่หนึ่งฝันที่สองฝันที่สามฝันที่สี่นะพี่น้อง อันนี้สองฝันนี้นะครับ ฝันพร้อมกันพี่น้องคืนเดียวกัน อันนี้ก็คืนเดียวกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ให้พี่น้องเราไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เพราะว่าเราก็บ่ผมก็บ่รู้นะครับว่าเลขนะครับ มันจะเข้าหรือมันสิมาบ่นะครับ มันเป็นความฝันนะครับ แล้วก็อีกฝันหนึ่งนะพี่น้อง อีกฝันหนึ่งนะครับ ผมก็ฝัน ได้กุ้งได้ปูได้ปลานะครับได้หอยผมก็เลยตีให้เนาะพี่น้องเนาะปลาก็คือแปดเนาะพี่น้องกุ้งก็คือเก้าเนาะครับหอยก็คือห้าเนาะพี่น้องผมก็เลยตีให้นะครับ ชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอานะครับสำหรับเลขความฝันของผมนะครับ พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันแล้วกันครับสำหรับออมสินรัฐบาลไทยนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ความฝันผมก็สิมีรวมๆจั่งซี้อันนี้คือเป็นเลขตีออกจากความฝันจับได้กุ้งได้ปลาได้หอยเด้อพี่น้องเด้อหอยนะครับมันก็เป็นกลมๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ตีเอาศูนย์ใส่ก็แล้วกันนะครับอ่าหรือว่าสิเป็นเจ็ดก็ได้พี่น้องสิจับเจ็ดใส่ก็ได้ก็บ่ว่ากันนะครับหรือว่าสิเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับแปดห้านะครับหรือว่าเจ็ดเก้าห้านะครับหรือว่าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์ก็แล้วแต่พี่น้องเรานะครับ พิจารณานะครับ ผมก็ตีให้ส่ำนี้เดี๋ยวมันสิหลายโตอ่าก็ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับออมสินพร้อมด้วยรัฐบาลไทยนะครับ พองวดเมื่อกี้ก็เข้าสามตัวตรงๆเนาะพี่น้องเนาะผมก็ถูกสามตัวตรงๆ เอางวดนี้ก็แล้วกันพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิจารณาเบิ่งออมสินพร้อมด้วยรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสำหรับใกล้ๆมื้อนะครับผมก็สิลงให้อีกนะพี่น้องเนาะถ้ามีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าฝันย้ำตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ